เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม FIFA Online สาม นะครับ ตอนนี้ก็มีโบนัสนะครับ ทั้ง cash ทั้ง เอฟ ซี เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฉลองให้กับทีมไทยที่คว้าอันดับสองมาจากรายการ อี เอ ซี ซี นะครับ Summer สองพันสิบเจ็ด จนได้นะครับ ผมก็มันเกินกว่าคำว่าหน้ามืดไปแล้วนะครับ ขอใช้คำว่าหน้าไหม้เลยแล้วกัน นะ มาลุ้นอีกรอบนะครับ กิจกรรมทอยเต่านะ MonoPoly ครับ ก็จะเปิดการ์ดตำนานยุโรปนะครับ EL อีกสักรอบแล้วกัน โอเคนะ รอบนี้คงไม่ต้องเปิดให้ดูนะ เพราะว่าเคยเปิดให้ดูกันไปแล้วนะครับ คงไม่ต้องมานั่งลุ้นแล้วว่ารอบนึงได้ตั๋วเท่าไหร่นะ โอเค เอาละครับ รอบนี้นะครับ จำนวนรอบที่เล่นจบเนี่ยโห สามสิบหก ครั้งเลยนะ ครั้งที่แล้วแค่ สามสิบสอง เนี่ยตั๋วก็เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ บอกเลยครั้งนี้เสียแคสไปเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับ โอเคซื้อกันเลย Europe Legend นะครับ ตำนานยุโรปกันอีกรอบ เหลือ หกสิบหก ใบครับ เอาเป็น อี ซี บวกห้าแล้วกันนะครับ ดราฟร้อย แล้วก็นี่แล้วกันนะครับ ศูนย์แปด อี ดราฟห้าสิบ ครับ บวกห้า อ่ะ เราก็ลุ้นบวกแปดสักตัวนะครับ ปีธรรมดาปีเก่าแล้วกันนะ โอเค มา อันนี้จะเป็นของที่ได้จากกิจกรรมล้วนๆเลยนะครับ MonoPoly นะ อ่ะ อันนี้ก่อนเลยครับ แอล พี Best ร้อย ลุ้น World Legend แล้วก็ World Best ครับ อ่ะ นี่นะครับ การ์ดที่แท้จริงคือหลักแสนนะ สิบ เอ็ม มาคือแบบ โคตรดวงนะครับ ต่อไปครับ ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู อี ซี นะครับ Best สามสิบ รวม World Best World Legend ครับ สองใบ ชิรู เอฟล่า อ่ะ บวกสองถึงบวกห้าบ้างครับ ห้าใบ อ่ะ ปีเก้บวกสอง ลูกากูบวกสองกับบวกสามบวกสี่ไหม อื้อหือ เนม่าบวกสอง โอ้ แพงใช้ได้ครับ อ่ะ ได้ตัวบวกสองมาเยอะแต่ก็ราคาถือว่าแจ่มอยู่นะครับ อ่ะ ครั้งนี้ยังไงที่ต้องพอแล้วนะครับ <laughs> เอาของเข้าคลังไปเยอะ มาเปิดไล่ไปเลยครับ เพราะนี้มันแค่น้ำจิ้มอยู่แล้วนะ เปิดไปเลยครับ ดิสซีโอ้ นาวินลุยบวกสามครับ ดิสซีซั่นบวกสองถึงบวกห้า โอบามายอง ดูจากที่แข่งเนี่ย โอบามายองเป็นตัวที่ <laughs> บวกห้า ดีบาร่า โอ้โหนะครับ เฮ้ย ดวงเริ่มมานะ แต่มันจะหมดไปก่อนหรือเปล่านะครับ มา ปีเก่า บวกห้าถึงบวกแปดครับ บวกเจ็ด ดุมเบียครับมา ไว้ต้องจัดบวกแปดแล้วนะครับ ในภายภาคหน้านะ <laughs> ไม่ใช่เร็วๆนี้ โอเคครับ ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู อี ซี Base ห้าสิบ ครับ บวกสองถึงบวกห้า ที่ชอบมาทำกิจกรรม MonoPoly นะผมว่าเนี่ย มันได้การ์ดแถมอะไรเงี้ยมาเปิดเยอะนะครับ นะ อย่างน้อยถ้าเราเปิดตำนานยุโรปเจ๊งเนี่ย มันก็ได้พวกนี้มาช่วยนะครับ แอล พี นะครับ ลุ้น Legend World Best ที่ไม่ค่อยได้ลุ้นเลยนะครับ นี่ของแท้ต้องหลักแสน เฮ้ย <laughs> โอ้โห ตำนานมาครับ อือหือ ตำนานครับ โอโคชาครับ ตำนานราคาถูกใช้ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ แนะนำเลย อือหือ มาซะแล้ว งานนี้มีกระหึ่มแน่นอนครับคลิปนี้นะครับ มาลุ้น World Best World Legend กันอีกรอบ กับเบสสามสิบครับ มา ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู อี ซี ครับ ไม่มีอะไรนะ ต่อไปลุ้น World Best World Legend กันอีกแล้วครับ กับ ซี พี เบสสามร้อยนะครับ สิบเอ็ดใบ โอ้ ถ้ามาอีกนี่นะครับ แม้แต่ตำนานออกทั้งทีนะ ออกโอโคชาครับ <laughs> แต่ก็ดีแล้วแหละที่ได้นะครับ ว่า ซีแมน หืม โกตัวอื่นนี่มีรับดีนะครับ ยืนตำแหน่งดี ชอบปัดชอบรับ แต่ซีแมนนี่ครับ แนะนำเลย เป็นโกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ชอบรับบอลนะ <laughs> เกมมันทำมาไงไม่รู้นะครับ โอ้โห ตำนงตำนานเสียหมด อ่ะ มาที่ ซี พี ครับ เบส สองร้อย การ์ดเบสก็อย่างที่รู้กันครับ ยัดอะไรมามั่วเละเทะไปหมดเลย ดูนะครับ น่ะ อ่ะ เริ่มมี สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านต่อเนื่องครับ ร้อยล้านเป็นไง อ่ะยี่สิบสี่ล้านคาลิกครับ ใบสุดท้าย อ่าเนี่ยใบสุดท้ายไปแล้วนะครับ ยู เอส เหรอ ยู เอส มา ศูนย์แปด อี ตอนนี้ แพงสุดเปเป้อะครับ ก็ยังได้ลุ้นเป็น ร้อย เอ็ม นะ แต่ตัวสุดท้ายน่าจะก็หลักแสนนะครับ ตัวสุดท้าย สี่ล้านแปดแสน อ่ะ ระดับเราแล้วนะครับ สิบล้านขึ้นไปแน่นอน <laughs> ไม่หวังร้อยล้านเลยวะ อ่ะไป อ่ะ แปดสิบล้านเดวิดซินวาครับ อ่ะ ถือว่าเกินคาดแล้วกันนะใบนี้มา อี ซี Best ร้อย Draft ร้อยครับ ราคายังคงมั่วเหมือนเดิมนะครับ มายังไงก็ขอแสงสีม่วงไว้ก่อนละกันครับ จัดไป หนึ่งครับ สอง สาม โอ้โห <laughs> ไม่ม่วงครับ มา มาครับ ครับ B C P L P E C Best สิบ ครับ ลุ้น World Best World Legend ถ้า ซี พี มายังไงก็สีม่วงนี่ครับ ไป นั่นไง แอล พี มาครับ อือหือ ดีที่ได้ตำนานไปก่อนหน้านี้นะครับ มา เอาอีกแล้วครับ EL Europe Legend ครับ ผมเชื่อว่ามันสุ่มมาให้ตั้งแต่ผมเอาตั๋วไปแลกมาแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันไม่ใช่การ์ด draft นะ คาฟูเวลอน แล้วก็ลาอูลกอนซาเลสนะครับ ออกบ่อยมากนะ ถ้ายังไงแล้วอย่างน้อยนะครับ ออกเป็นลาอูลกอนซาเลสแล้วกัน โอเคครับ มาจัดเพลงระทึกระทึกลุ้นๆกันหน่อยละกันนะครับ รอบนี้หมื่นล้านอัพแน่นอนครับ โอเค ไปครับ ริวาโด โอ้ย นี่มันการ์ดคาฟูชัดๆเลยนะครับ ผมคงไม่มีดวงกับการ์ดตำนานยุโรปจริงๆนะครับ แม่มีเงินมีความพยายามสองอย่างนี้ก็ไม่ช่วยนะครับ ต้องมีดวงด้วยจริงๆนะ ไม่แปลกใจที่ราคาตกนะครับ โอเคครับ ไงวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม สวัสดีครับ